พี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทนพี่น้องคุณสมบัติหนึ่งนะที่บ่งบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณแล้วนะคะคือความทรหดอดทนนะคะเราจะเผชิญสถานการณ์ที่ยากนะคะแต่เรายังเชื่อในพระเจ้าอยู่เราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทนความทรหดอดทนแต่เราก็ยังมีความเชื่ออยู่นะคะมันเป็นสิ่งที่ง่ายเมื่อเราจะเชื่อพระเจ้าเมื่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราและเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดคิดนะคะมันก็เป็นการง่ายที่เราจะเชื่อวางใจในพระเจ้าแต่ในสถานการณ์ที่ยากล่ะ เราจะสามารถวางใจพระองค์ได้ไหมนะคะสิ่งที่เราอธิษฐานมาหลายปีพระเจ้ายังไม่ตอบ เมื่อเราอธิษฐานสถานการณ์ดูเหมือนจะแย่ลงนะคะพี่น้องเรายังรักษาความไว้วางใจนี้ได้ไหมนะคะในพระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อของเราต้องถูกทดสอบด้วยไฟนะคะไฟนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีนะไฟเป็นความร้อนแรงมันเป็นความอะไรที่ ลำบากนะคะแต่ความเชื่อของเราถ้าผ่านการทดสอบด้วยไฟพระเจ้าพอพระทัยแสดงว่าเราเป็นคนที่มีความเชื่อที่มั่นคงนะคะแล้วความเชื่อที่มั่นคงก็จะนำชีวิตของเราให้มั่นคงเพราะเราไม่ตกใจไม่แตกตื่นกับสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นใจนะคะแล้ว สิ่งที่เราต้องเผชิญนะคะจะต้องทำให้ความเชื่อของเรายิ่งหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นนะคะตัวข้าพเจ้าเองนะคะหลายครั้งที่อธิษฐานพระเจ้าไม่ตอบเลยแล้วสถานการณ์ดูเหมือนแย่ลงด้วยนะคะช่วงแรกๆเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราใจฝ่อเรามีคำถามว่าแท้จริงแล้วพระเจ้ามีจริงหรือเปล่านะคะเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นเราเริ่มสงสัยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหตุบังเอิญหรือเปล่าที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเรานะคะ แน่นอนว่าความคิดเหล่านี้สามารถแวบมาได้หรือบางครั้งเราอาจจะรู้สึกนอยกับพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์ทำอะไรอยู่เนี่ยพระเจ้าทำอะไรอยู่ทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้ทุกสิ่งมันแย่ลงอย่างนี้นะคะเราอาจจะมีคำถามต่างๆนานาแต่เราจะต้องเปลี่ยนท่าทีของเรานะคะอย่าให้ความคิดด้านลบนั้นเข้ามาแล้วทำให้เราสงสัยพระเจ้าแต่พี่น้องต้องยึดอยู่ในสิ่งที่พระเจ้าเป็นจริงๆนะคะว่าพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าไม่เคยล้มเหลวนะคะสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญากับเราไว้มันจะเกิดขึ้นตามสัญญานั้นนะคะมันอาจจะใช้เวลาแต่ไม่มีใครแย่งพระสัญญาของพระเจ้าไปจากชีวิตของเราได้เมื่อพระเจ้ากำหนดชีวิตเราเมื่อพระเจ้ากำหนดแผนงานในชีวิตของเราแล้วนะคะไม่มีใครที่จะขโมยแผนงานหรือพระพรของเราไปจากชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเองที่เราไม่เชื่อนะคะเหมือนอิสราเอลนะที่พระเจ้าสัญญาว่า พระเจ้าจะให้พวกเขาได้เข้าสู่ดินแดนคานาอันนะคะจากการที่เดินทางในถิ่นทุรกันดารมานานแล้วนะคะพระเจ้าก็ต้องการให้พวกเขาได้เข้าสู่แผ่นดินที่มีทุกสิ่งอย่างบริบูรณ์นะเหมือนแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า เป็นความครบบริบูรณ์นะคะ แต่มีแค่2คนที่เชื่อนะคะพระสัญญานี้ไม่สามารถเป็นจริงได้เพราะว่าผู้สอดแนมนะคะอีก10คนไม่เชื่อเพราะอะไรมันดูเป็นไปไม่ได้เลยพระเจ้าในที่ที่นี้มันดีจริงๆแต่มันมีคนยักษ์ที่อยู่ที่นั่นเราไม่สามารถโจมตีเขาได้หรอกนะคะพวกนี้คือจดจ่อกับปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ขาดความเชื่อว่าใครเป็นผู้ที่นำเขามาไกลถึงเพียงนี้ใครเป็นผู้ที่ดูแลในขณะที่พวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารพวกเขาลืมพระคุณของพระเจ้าลืมสิ่งที่พระเจ้าเคยทำในชีวิตของพวกเขาลืมการดูแลของพระเจ้าว่าตลอดช่วงเวลา40ปีพวกเขาไม่ต้องทำมาหากินเลยแต่พวกเขาก็มีกินอยู่ตลอดนะคะพวกเขามองสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นพวกเขา คืออาจจะมองว่ามันไร้ค่านะทำให้พวกเขาไม่เห็นพระคุณของพระเจ้ามันจึงทำให้พระสัญญาของพระเจ้าไม่ได้เกิดผลในชีวิตของพวกเขาเพราะพวกเขาไม่เชื่อนะแต่คนที่เชื่อคาเล็บแล้วก็โยชูวาสองคนได้รับพระพรได้รับสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้เพราะว่าเขาเชื่อเขาไม่ได้มองสิ่งตรงหน้าว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่เขายึดไว้ก็คือว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าให้ที่นี่กับเราแล้วเพราะฉะนั้นให้เราไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่ามันจะสำเร็จเพราะว่าพระเจ้าบอกแล้วว่าพระเจ้าให้เรานะคะเช่นเดียวกัน เมื่อเราถูกทดสอบความเชื่อนะคะเราเอาความเชื่อของเราวางไว้ที่ไหนเราเชื่อไหมว่าพระเจ้าสัญญาแล้วว่าเราจะสูงขึ้นทางเดียวพระเจ้าสัญญาแล้วว่าเราจะหายป่วยเราเชื่อหรือเปล่านะคะแค่นั้นเองถ้าพี่น้องไม่เชื่อพี่น้องก็ไม่ได้รับสัญญานั้นนะแต่ถ้าพี่น้องเชื่อแม้กระทั่งที่พี่น้องยังอ่อนแออยู่นะคะพระสัญญานั้นเป็นจริงเพราะว่าพระเจ้ามีเวลานะมีเวลาที่จะตอบคำอธิษฐานของพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นให้เรายึดในพระสัญญาของพระเจ้าให้ความเชื่อยึดอยู่ในพระสัญญาของพระองค์นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ